สวัสดีค่ะคุณลุง ดิฉันชื่อนางสาวอมรรัตน์กุลทวงนะคะ เป็นนิสิตคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ลุงจรัญ ฝันหวานครับ
อ๋อ คุณลุงจรัญฝันบานนะคะอ่าคุณลุงจรัญคะวันนี้พยาบาลจะขออนุญาตดูดเสมหะให้กับคุณลุงจรัญเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ก่อนดูดเสมหะนะคะ เดี๋ยวพยาบาลขอฟังเสียงปอดของคุณลุงก่อนนะคะ ว่ามีเสมหะมากน้อยเพียงใดนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ คุณลุงหายใจเข้าลึกๆค่ะฮึบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หายใจเข้าลึกๆค่ะ อ่า ยังมีเสมหะอยู่เยอะเลยนะคะ คุณลุง เดี๋ยววันนี้พยาบาลจะขออนุญาตดูดเสมหะให้กับคุณลุงนะคะ ซึ่งพยาบาลจะขอดูดอ่าน้ำลายทางปากแล้วก็ อ่าดูดเสมหะภายในท่อด้วยนะคะ
ครับ
สำลีชุบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดอ่าปลายท่อนะคะ ปลายเครื่องนะคะ แล้วก็ต่อ fingertip ค่ะ ค่ะคุณลุงเดี๋ยวพยาบาลจะทำการดูดน้ำลายให้คุณลุงนะคะ ถ้าในปากของคุณลุงมีน้ำลายนะคะบ้วนออกมาให้พยาบาลนะคะเลยนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะดูดน้ำลายให้นะคะ ค่ะนะจากนั้นเราก็เปิดเครื่องความดันลบนะคะ ให้ความดันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แล้วก็สร้างแรงดูดค่ะ ขออนุญาตนะคะ คุณลุงจะดูดน้ำลายแล้วนะคะ คุณลุงมีน้ำลายเท่าไหร่บ้วนออกมาให้หมดเลยนะคะ อีกครั้งนะคะคุณลุง บ้วนน้ำลายออกมาให้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นการดูดเสมหะที่อยู่ในท่อช่วยหายใจนะคะ ซึ่งก่อนดูดเสมหะในท่อนะคะ เราก็จะให้ออกซิเจนก่อนนะคะ ก็จะมีผู้ช่วยเป็นคนให้ออกซิเจนค่ะ พอให้ออกซิเจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดูดเสมหะทางท่อช่วยหายใจค่ะ อ่าคุณลุงคะ เดี๋ยวพยาบาลจะอ่าดูดเสมหะทางท่อช่วยหายใจของคุณลุงแล้วนะคะ เจ็บนิดนึงนะ เราจะใส่สายเข้าไปประมาณ แปดถึงสิบ นิ้วนะคะ พอถึงแคริน่าแล้วก็จะรู้ว่าสายมันติดนะคะ แล้วก็เราก็จะดันออกมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็สร้างแรงดูดค่ะ ประมาณสิบวินาทีค่ะ อ่า แล้วก็ให้ออกซิเจน อ่า กับผู้ป่วยต่อค่ะ ตอนนี้กำลังให้ออกซิเจนนะคะคุณลุง แล้วก็ดูดเสมหะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงแคริน่าดึงออกมาหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็สร้างแรงดูดสิบวินาทีค่ะ แล้วก็ให้ออกซิเจนผู้ป่วยอีกรอบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลุงเหนื่อยไหมคะกำลังให้ออกซิเจนนะคะ อ่า ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะคุณลุงใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้ว สร้างแรงดูดค่ะ แล้วก็ให้ออกซิเจนอีกรอบค่ะ แล้วเราก็ทำการล้างสายค่ะ โดยเอาปลายสายจุ่มลงไปใน อ่า ขวด ขวดโหลที่มันมีน้ำนะคะ แล้วเราก็สร้างแรงดูดค่ะ เพื่อล้างสายค่ะ เสร็จแล้วก็ เก็บอุปกรณ์ อ่า คุณลุงคะ พยาบาลดูดเสมหะให้คุณลุงเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลุง หายเหนื่อยหรือเปล่า
หายเหนื่อยครับ
อ๋อ หายเหนื่อยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการดูดเสมหะผ่านทางท่อเจาะคอนะคะ หรือว่า tracheotomy tube นะคะ ซึ่งก่อนดูดเสมหะนะคะ เราก็จะมีการให้ออกซิเจนให้กับผู้ป่วยก่อนค่ะ อ่า คุณลุงคะ เดี๋ยวพยาบาลจะทำการดูดเสมหะผ่านทางท่อเจาะคอของคุณลุงแล้วนะคะ เจ็บนิดนึงนะคะ ค่ะ ในการดูดเสมหะนะคะ เราจะใส่สายลึกลงไปประมาณ สิบเซนติเมตร สิบเซนติเมตรนะคะ พอถึงแคริน่าแล้วดึงขึ้นประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็สร้างแรงดูดค่ะ อยากสร้างแรงดูดอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หมุนเพื่อให้เสมหะออกมากขึ้นค่ะ ค้างไว้สิบวินาทีนะคะ เจ็บนิดนึงนะคะคุณลุง แล้วก็จะให้ออกซิเจนคุณลุงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลุง ตอนนี้กำลังให้ออกซิเจนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ให้ออกซิเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ดูดเสมหะครั้งสุดท้ายแล้วนะคะคุณลุง จะหมดแล้ว แล้วก็ให้ออกซิเจนค่ะ คุณลุงคะ พยาบาลได้ทำการดูดเสมหะให้กับคุณลุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หายเหนื่อยหายเหนื่อยไหมคะ
หายครับ
อ๋อ หายเหนื่อยนะคะ อ่า ต่อไปถ้าคุณลุงมีอาการหายใจเหนื่อยหอบหรือว่าหายใจลำบากก็ให้รีบแจ้งพยาบาลได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณลุงที่ให้ความร่วมมือในการดูดเสมหะในครั้งนี้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หลังจากปฏิบัติการพยาบาลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็ล้างมือหลังการปฏิบัติการพยาบาลนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ลงบันทึกแผนการพยาบาลค่ะ ซึ่งเราจะลงบันทึก ปริมาณของเสมหะ สี แล้วก็ลักษณะของเสมหะค่ะ